สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาทำส้มตำใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าอันดับแรกใส่อะไรเอ่ย ใส่พริกลงไป ใส่พริกลงไปค่ะ
หนูขอตามครูคะ
อ่าใส่พริกลงไปพอหรือยัง อ่าใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันกระเด็น แล้วเนี่ยใส่น้ำตาล
เนื้อ
ใส่นี้อ่าโขลกเลยค่ะ
เบาๆลูก
เบาๆเบาๆเบาๆ
ครูคะกระเทียม
ไม่ต้องใส่ค่ะตำมะละกอไม่ใส่กระเทียมอร่อยนะคะ ลองดู อ่าครั้งแรกครั้งแรกของเด็กๆ
รอชิมอยู่แล้วเนี่ย น่าจะอร่อยฝีมือใครจะตำเนาะใครจะตำคะ หญิงเกรซเหรอ โอ้ น่าจะแซ่บ
โอ้โห
หอมผักพริกสด
อ่าโอเค
ๆเรากำลัง
อันนี้ใส่ปลาร้าลงไป
เรากำลังถ่ายทอดอยู่นะคะตอนนี้ใจเย็นๆนะคะ
ใส่น้ำปลาไหมชอบน้ำปลาไหม
ใส่ค่ะ
น้ำปลามาเร็ว
วิวแปลคอน้ำปลามา
อ่ากระโลนก่อนลูก เดี๋ยวปรุงน้ำมันก่อนนะ
หนูน่ะ
มีช้อนอีกไหม
เวลาหนูตำส้มตำหนู
เอาช้อนมาหน่อยลูก
ขอยืมขอยืมยืม
ตู้ตู้ไปเอาช้อนมาค่ะ
ส้มส้ม
ช้อนช้อนเดี๋ยวคุณตักมะนาวให้
เตะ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 ลูกออก
ใส่ช้อนเดียวก็พอก่อน เปรี้ยวแล้ว
อืม
ใส่เลย
บีบใส่
พอแล้วพอแล้ว
พอ
อ่าตักมะเขือเทศลงไป
<laughs>
มะเขือเทศกับ
คือสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ
ต้องการแผนกชิมไหม
อ่า
ได้ครับ
เอา
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้ค่ะอย่าไปกดมัน
แสดงว่าปรุงก่อน
อ่ะให้ทุกคนชิมน้ำมันก่อน ชอบรสชาตินี้ไหม
อ๋อถูกใจแม่มากกับ
อร่อย
เปรี้ยวไหม
อร่อยครับ ไม่ค่ะ ไม่ค่อยจะครับ
อร่อยหรือยัง
อร่อยแล้วครับ
เอาเส้นมะละกอใส่ เอากี่บาท
เอากี่บาท
เอาเอาว่ามันจีรายโพดพอแล้วพอแล้วเออ
มันหลายมันสิบ่แซ่ ค่อยตำค่อยตำ
เออเวลาตามนี่นี่คุณจะทำให้ดูอย่าทำแบบนั้นทำมือเบาๆทำมือเบาๆ
หนูเคยทำเอง พูดไป เราจะมีนออกกล้อง
เอาชิมชิม
ที่มือปลาอยู่ดี ไม่น่าใช่
ใส่แล้วค่ะ อ่าชิมค่ะ
เวลา น่า อร่อย
ชิมสิเก็บ เบอร์หนึ่ง
อ๋อปิด ปิด
ฝีมือตัวเองแซ่บได้ครูขา
อร่อยตลอดเลยครับ
แซ่บมากอ่ะเผ็ดอ่ะ
พอแล้วพอแล้วอย่าอย่านั่นมันหลาย
อ๋อ ใส่อีกกูคะ
ไม่ไม่หาอะไรมาใส่ลูกเอาชามมาใส่ค่ะ โอเคเก็บไป
ครบสองครบสามค่อย
นี่จ้าน้ำส้มตำของเด็กๆทำก็เสร็จแล้ว อร่อยไหมอาชิมสิ
แซ่บ
แซ่บบ่จัสมินยิ้มเปื่อยๆเป็นอะไรแซ่บเสยเผ็ดบ่ชิมชิมอ้าวครกสองกำลังมา
แซ่บ ลืมแล้ว
อ้าว
ซิมของกำลังตำ
เอาเอาจะได้กินอยู่บ่อยู่ได้กินอยู่บ่โอเคค่ะ ขอบคุณที่ให้การรับชมนะคะอ่ะขอบคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
บ๊ายบาย ผมจิ้มไม่ถือว่ะ